นี่คือสถานที่ก่อสร้างโครงการเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูน หรือโรงโม่หินตำบลทุ่งพระอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ จากภาพจะเห็นว่าที่ตั้งโรงงานอยู่บริเวณกึ่งกลาง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผาพึ่ง อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ที่ผ่านมาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผาพึ่ง ได้เสนอให้มีการผนวกเป็นผืนป่าเดียวกัน เพราะมีความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่จำนวนมาก อีกหนึ่งข้อกังวลคือแหล่งน้ำซับซึมที่มีอยู่หลายแห่งในพื้นที่ และบางแห่งก็เป็นแหล่งต้นน้ำที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ชาวบ้านจึงเป็นห่วงว่าหากเกิดโรงโม่หิน จะส่งผลกระทบต่อน้ำใต้ดิน และขั้นตอนการระเบิดหินอาจเกิดมลพิษ ทั้งฝุ่นและสารเคมีไหลลงลำน้ำเชิญ ซึ่งเป็นต้นน้ำชีไหลผ่านหลายจังหวัดภาคอีสาน
สิ่งแรกที่ชาวบ้านกังวลก็คือ เรื่องเสียงดัง ฝุ่นละออง แล้วก็ระบบน้ำใต้ดิน รวมทั้งที่อยู่ของสัตว์ป่าอาจจะไม่มีที่อยู่ สัตว์ป่าอาจจะไม่มีที่อยู่ของเขาถ้าเกิดขึ้นจริงๆ ก็รวมความก็คือน้ำผุดตรงนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ อาจจะหายไปด้วย ทั้งในอำเภอของคอนสารเนี่ยต้นกำเนิดของน้ำผุดก็คืออยู่ที่นี่ครับ
กว่า 8 ปีที่ชาวบ้านได้คัดค้านโครงการโรงโม่หิน ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนาม พร้อมตั้งข้อสังเกตการประชาคมไม่ครอบคลุมผู้มีส่วนได้เสีย และผืนป่าที่ตั้งโรงงานก็เป็นแหล่งอาหารตามฤดูกาลของชาวบ้าน พร้อมเรียกร้องให้บริษัทเอกชนยุติโครงการนี้ และยกเลิกประกาศแหล่งแร่ในเขตอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิทั้งหมด
สิ่งที่เราเรียกร้องนะคะ ก็คือให้จังหวัดนะคะ ตั้งคณะกรรมการจากกรุงเทพก็คือตั้งคณะกรรมการจากกระทรวงกรมทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีอำนาจตัดสินใจมาพิสูจน์ตรงนี้ว่ามันคือป่าต้นน้ำจริงหรือไม่ ถ้าเราพิสูจน์แล้วนะคะ กับนักวิชาการของเราที่เรามี มันคือต้นน้ำจริง ๆ ก็ขอให้ถอดพื้นที่ออกจากแผนแม่บทแรกค่ะ ค่ะ เพราะว่าแค่ชื่อค่ะ แหล่งแร่ตรงนี้มันชื่อห้วยน้ำสุถูกไหมคะ แค่ชื่อมันก็ต้องบอกอยู่แล้วมันคือห้วยน้ำสุคือแหล่งต้นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บริษัทเอกชนได้ยื่นคำขอประทานบัตรทำเหมืองแร่3แปลงกว่า 600 ไร่ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนาม ซึ่งขั้นตอนอยู่ระหว่างการศึกษารายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA แต่ถูกชาวบ้านคัดค้านเพราะกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากโครงการขนาดใหญ่ใกล้ชุมชน และยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตชาวบ้าน ที่พึ่งพาธรรมชาติมาหลายชั่วอายุคน ยุทธนาอินทศรไทย PBS รายงาน